นั่นแหละ มันไม่เห็นโอ้ยแวบเลยกล้องข่อย
เนี่ย ปลาเหี่ยเลย โอ้ย
กล้องข่อย ปลาร้าหลายเหรอ น้ำตาล
บ่ใส่
เอาน้ำตาลให้จักหน่อยสิ ไม่ได้ไม่ใส่น้ำตาลไม่แซ่บ ปลาร้าหลายเหรอ น้ำตาล
บ่ใส่
เอาน้ำตาลให้จักหน่อยสิ ไม่ได้ไม่ใส่น้ำตาลไม่แซ่บ บางเงา ตลอดเลยค่ะ ตื้น มันก็เลยมีโอกาสหก เอาชูรสใส่ น้ำปลา
บ่ได้ใส่น้ำบักนาวด้วยเนาะ
ไม่มันเปรี้ยวอยู่แล้วจะใส่มะนาวตื้น มันก็เลยมีโอกาสหก เอาชูรสใส่ น้ำปลา
บ่ได้ใส่น้ำบักนาวด้วยเนาะ
ไม่มันเปรี้ยวอยู่แล้วจะใส่มะนาวให้ชิมหน่อย พี่น้องจ้ะเขาจะชิมแห้ง ได้3 นาที 22แล้ว ขอบคุณค่ะที่รับชม เอาช้อนมา เถิบไปซิบังเงาตัวเอง เถิบไปฝั่งโน้นค่ะตา ขยับไปพูนไปพูนได้หนีนี่จ้ะ ซ้ำมันก็ดีแล้วล่ะ
เหี่ยแล้ว ประเดี๋ยว ปลาร้า
ช้อนนั้น ช้อน คู่กับซ่อมมันจะตื้น มันก็เลยมีโอกาสหก เอาชูรสใส่ น้ำปลา
บ่ได้ใส่น้ำบักนาวด้วยเนาะ
ไม่มันเปรี้ยวอยู่แล้วจะใส่มะนาว ไม่ต้องเยอะ อีกนิดนึงเท่ากัน นั่นล่ะไม่ใส่เยอะ ได้3 นาที 22แล้ว ขอบคุณค่ะที่รับชมเอายังไงอุ้ยตาก็ได้
ลืม ไม่มี
บังอีกแล้วบังโคกอีกแล้วค่ะตื้น
ไม่มี
มันก็เลยมีโอกาสหก เอาชูรสใส่ น้ำปลา
บ่ได้ใส่น้ำบักนาวด้วยเนาะ
ไม่มันเปรี้ยวอยู่แล้วจะใส่มะนาว
มะเขือเทศเหรอ
ไม่เอา เอาแค่น้ำตาลน้ำปลา ใส่เยอะแล้วนะชูรสนะไม่ต้องใส่มือนั่นเลย มันไม่เห็นโอ้ยแวบเลยกล้องข่อย
ปลาเหี่ยเลย
กล้องข่อยเลยนั่นเลย มันไม่เห็นโอ้ยแวบเลยกล้องข่อย
ปลาเหี่ยเลย
กล้องข่อยนี่น้ำตาล อยู่ใกล้ๆจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
มันส้ม
นั่นแหละ มันเปรี้ยวจี๊ดก็เลยต้องใส่น้ำตาล ตำบักเมาจ้าพี่น้อง นวดนวด ค่อยๆนวด อย่าเอามาใส่เลยนี้นี่จ้ะ ซ้ำมันก็ดีแล้วล่ะ
เหี่ยแล้ว ประเดี๋ยว ปลาร้า
ช้อนนั้น ช้อน คู่กับซ่อมมันจะ ได้3 นาที 22แล้ว ขอบคุณค่ะที่รับชม จวดจวด เอาช้อนมานี่หน่อยสิน้ำลายแตก มาเอาช้อนมา เถิบไปสิบังเงาตัวเอง เถิบไปฝั่งโน้นค่ะตา ขยับไปพูนไปพูน เอาข้าวเหนียวมาจำ อยากหลาย ขอบคุณค่ะเพื่อนจ้า จวดจวด เอาช้อนมานี่หน่อยสิน้ำลายแตก มานี่น้ำตาล อยู่ใกล้ๆจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
มันส้ม
นั่นแหละ มันเปรี้ยวจี๊ดก็เลยต้องใส่น้ำตาล เอาข้าวเหนียวมาจำ อยากหลาย ขอบคุณค่ะเพื่อนจ้า ได้3 นาที 22แล้ว ขอบคุณค่ะที่รับชม อย่าเอามาใส่ ไม่เอาไม่สวยลงพื้นแล้วห้าม ตำมะเม่าตำมะเม่านวดนั่นเลยนั่นแหละ ขอบคุณมาก พอแล้วค่ะเท ถูกต้อง ตำมะยมก็เหมือนกัน ตำหมากเมาก็คือกันค่ะพี่น้องให้ตาเราตำ คอยถือกล้องได้3 นาที 22แล้ว ขอบคุณค่ะที่รับชม ถูกต้อง ตำมะยมก็เหมือนกัน ตำหมากเมาก็คือกันค่ะพี่น้องให้ตาเราตำ คอยถือกล้องนี่น้ำตาล อยู่ใกล้ๆจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
มันส้ม
นั่นแหละ มันเปรี้ยวจี๊ดก็เลยต้องใส่น้ำตาลนั่นแหละ มันไม่เห็นโอ้ยแวบเลยกล้องข่อย
เหี่ย ระวังปลาเหี่ยเลย
กล้องข่อยให้ชิมหน่อย
โอ้ย
พี่น้องจ้ะข่อยจะชิมแห้ง นี่น้ำตาล อยู่ใกล้ๆจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
มันส้ม
นั่นแหละ มันเปรี้ยวจี๊ดก็เลยต้องใส่น้ำตาลอย่าเอามาใส่ ไม่เอาไม่สวยลงพื้นแล้วห้าม ตำมะเม่าตำมะเม่านวดนั่นแหละ
มะเขือเทศเหรอ
ไม่เอา เอาแค่น้ำตาลน้ำปลา ใส่เยอะแล้วนะชูรสนะไม่ต้องใส่ซันเดย์เพิ่นบอกว่าการถ่ายทำให้กล้องนิ่งๆอยากกิน พ่อใหญ่บอกว่าตำเต้นี้นี่จ้ะ ซ้ำมันก็ดีแล้วล่ะ
เหี่ยแล้ว ประเดี๋ยว ปลาร้า
ช้อนนั้น ช้อน คู่กับส้อมมันจะ
มะเขือเทศเหรอ
ไม่เอา เอาแค่น้ำตาลน้ำปลา ใส่เยอะแล้วนะชูรสนะไม่ต้องใส่ดำกับข้าว พ่อเราพ่อใหญ่เอาเครื่องปรุงใส่บัดนี้ ให้ชิมหน่อย พี่น้องจ้ะพอจากชิมแห้ง มาก ไหนบอกว่าไม่กินชูรส ใส่น้อยน้อยเกิน เอายังไงอุ้ยตาก็ได้
ไม่มี
บังอีกแล้วบังโคกอีกแล้วค่ะมาก
ไม่มี
ไหนบอกว่าไม่กินชูรส ใส่น้อยน้อยเกิน บังเงา ตลอดเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะ อีกนิดนึงเท่ากัน นั่นล่ะไม่ใส่เยอะ มาก ไหนบอกว่าไม่กินชูรส ใส่น้อยน้อยเกิน อยากให้ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อย ซันเดย์เพิ่นบอกว่าการถ่ายทำให้กล้องนิ่งๆ อยากกิน พ่อใหญ่บอกว่าตำซันเดย์เพิ่นบอกว่าการถ่ายทำให้กล้องนิ่งๆ อยากกิน พ่อใหญ่บอกว่าตำเตะ ถูกต้อง ตำมะยมก็เหมือนกัน ตำหมากเมาก็คือกันค่ะพี่น้องให้ตาเราตำ คอยถือกล้อง ตำหมากเมาจ้าพี่น้อง นวดนวด ค่อยๆนวด อย่าเอามาใส่ ตำหมากเมาจ้าพี่น้อง นวดนวด ค่อยๆนวด อย่าเอามาใส่ได้3 นาที 22แล้ว ขอบคุณค่ะที่รับชม
มะเขือเทศเหรอ
ไม่เอา เอาแค่น้ำตาลน้ำปลา ใส่เยอะแล้วนะชูรสนะไม่ต้องใส่ เอาช้อนมา เถิบไปซิบังเงาตัวเอง เถิบไปฝั่งโน้นค่ะตา ขยับไปพูนไปพูน จวดจวด เอาช้อนมานี่หน่อยสิน้ำลายแตก มา อยากให้ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อย นั่นแหละ มันไม่เห็นโอ้ยแวบเลยกล้องข่อย
เนี่ย น้ำปลาเหี่ยเลย โอ้ย
กล้องข่อยตื้น มันก็เลยมีโอกาสหก เอาชูรสใส่
เอาไปเลย
น้ำปลา
ไม่ใส่น้ำมะนาวด้วยเนาะ
ไม่มันเปรี้ยวอยู่แล้วจะใส่มะนาวเอาช้อนมา เถิบไปซิบังเงาตัวเอง เถิบไปฝั่งโน้นค่ะตา ขยับไปพูนไปพูน อยากให้ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อย จวดจวด เอาช้อนมานี่หน่อยสิน้ำลายแตก มา ไม่ต้องเยอะ อีกนิดนึงเท่ากัน นั่นล่ะไม่ใส่เยอะ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องจ้า ซิมรสเจ้า นั่นแหละ